อ่ามาค่ะนะคะ ตัวช่วยลูกน้อยนะคะสำหรับเด็กที่ไม่กินผักแล้วก็ไม่กินผลไม้นะคะ วันนี้ค่ะตัวช่วยที่ดีที่สุดนั่นก็คืออะไรคะหนูดี
ไฟเบอร์ค่ะ
ไหนอันนี้หรือเปล่าคะโอ้เป็นยังไงบ้างไฟเบอร์แม่มด รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะแล้วหนึ่งซองเทียบเท่ากับผักกี่กิโลกรัมคะ
ห้ากิโลกรัมค่ะ
ว้าวโอ้ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างลูก
ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย
การขับถ่ายเนาะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ตัวช่วยหนูดีที่ดีที่สุดคืออะไรคะ
ไฟเบอร์แม่มดค่ะ
ไฟเบอร์แม่มดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการตัวช่วยลูกน้อยนะคะเกี่ยวกับวิตามินซีนะคะที่วันนี้ค่ะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับลูกได้ด้วยนะแล้วก็เป็นวิตามินซีที่สูงมากๆนะคะวันนี้ค่ะเลือกไฟเบอร์แม่มดนะคะน้ำผักผลไม้รวมนะคะที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะคะสนใจติดต่อสอบถามทักแม่มดออนไลน์ค่ะ ยิ้มด้วย
<laughs>